สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยโปรแกรม SPSS ในหัวข้อการหาค่าเฉลี่ยรายข้อแล้วก็รายด้านนะคะ ในขั้นเริ่มต้นการวิจัยอะค่ะ เราก็ต้องมาดูลักษณะของข้อมูลที่เราเก็บจากแบบสอบถามก่อนใช่ไหมคะว่ามีลักษณะเป็นยังไง ระดับความคิดเห็นหรือระดับความพึงพอใจมากหรือน้อย ซึ่งเราดูจากอะไร ส่วนใหญ่เราก็จะดูจากค่าเฉลี่ยเป็นหลักนะคะ แล้วเราก็ค่อยเอาค่าเฉลี่ยที่เราได้ไปเทียบกับระดับที่เรากำหนดไว้ว่าถ้าค่าเท่านี้พึงพอใจมาก ค่าเท่านี้พึงพอใจน้อยนี่นะคะ ก็จะยกตัวอย่างข้อมูลโดยตัวแปรต้นนะคะ มีทั้งหมด ห้า ด้าน แต่ละด้านก็จะมีคำถาม ห้า ข้อ เช่น ด้านแรกคือความสำเร็จในการทำงาน นึกภาพของแบบสอบถามใช่ไหมคะ ก็จะมีคำถามเกี่ยวกับด้านความสำเร็จในการทำงานเนี่ยทั้งหมด ห้า ข้อ มีด้านการเจริญก้าวหน้าในการทำงานอีก ห้า ข้อ มีความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน ห้า ข้อ แล้วก็พวกค่าตอบแทนทั้งหลาย ห้า ข้อ แล้วก็ลักษณะทั่วไปของที่ทำงานสภาพแวดล้อมนะคะ ห้า ข้อ โดยตัวแปรตามของข้อมูลในที่นี้ที่นำมายกตัวอย่างนะคะ ก็จะเป็นความสุขในการทำงานของพนักงานเป็นต้นค่ะ ตัวตารางหรือข้อมูลที่เราจะเอาไปนำเสนออาจารย์หรือว่านำเสนอองค์กรนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็เรียงข้อมานะคะ สอง success สาม success สี่ แล้วก็ success ห้า ต่อไปนอกจากมีรายข้อแล้วเราก็ต้องมีเป็นรายด้านด้วย ก็คือเป็น total success ทีนี้ข้อมูลในตารางเนี่ยค่ะ เราต้องนำเสนอค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยค่ะ กับอีกค่าหนึ่งคือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือตัว sd standard deviation ค่ะ สมมุติว่าเราได้ค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานแล้ว เราก็จะนำค่าเฉลี่ยเนี่ยมาบอกว่าอยู่ในระดับน้อยที่สุด น้อยปานกลางมากมากที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลผล นี่คือหน้าตาแบบหลักๆของเขาเลย ต่อไปในตัว SPSS นะคะ การหาค่าเฉลี่ยรายข้ออย่างเงี้ยทำยาก จะมีคำสั่งแล้วเราสามารถใช้ข้อมูลที่เรามีอะค่ะไปรันในโปรแกรมได้เลย แต่สิ่งที่เราต้องเอาข้อมูลมาจัดการก่อน ไม่สามารถนำไปรันได้ทันทีเพื่อจะหาค่าเฉลี่ยค่ะ คือตัวนี้ คือตัวค่าเฉลี่ยโดยรวม หรือรายด้าน แล้วก็เริ่มจากที่ตัว SPSS นะคะ อันนี้ก็จะเห็นว่าด้านความสำเร็จมีอยู่ทั้งหมด ห้า ข้อ ค่าเฉลี่ยก็เกิดจากอย่างนี้ค่ะ ก็คือนำตัวแปรทั้งหมด success หนึ่ง บวกกับ success สอง บวกกับ success สาม บวก success สี่ แล้วก็บวก success ห้า แล้วก็ทั้งหมดคือหารด้วย ห้า ก็จะได้ค่าเฉลี่ยของแต่ละคนที่เราเก็บมา เรามาดูคำสั่งใน SPSS นะ เริ่มจากไปที่ transform ค่ะ แล้วก็เลือกตรงนี้ค่ะ compute variable ก็คือเป็นการคำนวณ ตรงนี้ค่ะ ช่องแรกคือ target variable เราจะตั้งชื่อตัวแปรใหม่ขึ้นมาตัวหนึ่งเพื่อแสดงถึงตัวแปร success โดยรวมนะคะ ในที่นี้ขอตั้งเป็น average นะคะ ย่อเป็น avg underscore แล้วก็ success ค่ะ อันนี้คือตัวสมการที่เราจะต้องใส่ลงไปนะคะ average success จะเท่ากับ mean วงเล็บเปิด เลือกตัวแปร success ตัวแปรที่หนึ่ง คั่นด้วยคอมมา success ตัวแปรที่สอง คอมมา success ตัวแปรที่สาม คอมมา success ตัวแปรที่สี่ คอมมา แล้วก็ตัวสุดท้าย แล้วก็วงเล็บปิดนะคะ อันนี้คือสูตรในการที่จะหาค่าเฉลี่ยโดยรวมหรือรายด้านของความสำเร็จในการทำงานของพนักงาน เท่านี้แล้วเราก็กดโอเคได้เลย อ่า เรียบร้อยแล้ว เราไปดูที่ช่องสุดท้ายของข้อมูลเรา เราก็จะเห็นว่านี่มีตัวแปรนี้โผล่ขึ้นมาแล้ว คือค่าเฉลี่ยรายด้านของความสำเร็จในการทำงานของพนักงานนะคะ ซึ่งเราก็จะต้องหาของด้านอื่นๆถัดไปนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูค่ะ ต่อไปด้านสุดท้าย คือเมื่อกี้ละค่ะ เราเข้าไปที่ transform แล้วก็เลือก compute variable ทุกครั้งเลยใช่ไหมคะ เราก็มีทางลัดถ้าเราไม่อยากเข้าไปเลือกหลายๆครั้ง เพราะบางทีคำสั่งไม่ใช่คำสั่งนี้ แต่เป็นคำสั่งอื่นก็ต้องเข้าแบบหลายๆที่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กดตรงนี้เลย ตรงนี้คือเรียกคำสั่งที่เราใช้เมื่อกี้ค่ะ ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง แล้วก็เลือกตรงนี้ค่ะ compute variable ต่อไปด้านสุดท้ายคือ happy มีทั้งข้อมูลมาเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะได้รายด้านละ ต่อไปเรามาหาค่าเฉลี่ย แล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานกันเลยค่ะ ไปที่ Analyze แล้วก็เลือกที่ Descriptive Statistics แล้วก็มาอันที่สองค่ะ ที่ Descriptive เราก็เลือกตัวแปรที่เราต้องการจะดูค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน อันนี้เลยค่ะ success อันนี้คือหาเป็นรายข้อ ถ้ารายด้านเราก็เอาตัวแปรที่เราสร้างเมื่อกี้ค่ะ ที่ตั้งชื่อไว้ว่า avg underscore success ใส่เข้าไป ทีนี้เราก็ไปที่ option เข้าไปเพื่อเลือกค่าที่เราต้องการจะเห็น ต้องการให้มันแสดง ก็คือ mean standard deviation ถ้าอยากรู้ sum ก็ติ๊ก อยากรู้ค่าที่น้อยที่สุดก็ติ๊กตรง minimum maximum ก็คือค่ามากที่สุดก็ติ๊กไปนะคะ แล้วก็มีค่า variance คือความแปรปรวนนะคะ มี range ซึ่งในที่นี้เราอยากรู้แค่สองค่านี้ อันนี้ก็สามารถติ๊กออกได้ค่ะ ถ้าอยากดูลักษณะการกระจายพวกความโด่ง ความเบ้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถติ๊กดูได้ แต่ณที่นี้เราอยากรู้สองค่านี้ ก็กด continue แล้วก็กดโอเคออกมา เรียบร้อย ได้ผลมาแล้วนะคะ อันนี้ตัวตาราง descriptive statistics ก็จะบอกว่าข้อคำถามแรกด้านความสำเร็จเนี่ยค่ะ จะมีคนตอบทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คน ดูจากตัว n ตรงนี้ก็คือต่อไปค่า mean คือค่าเฉลี่ยที่เราต้องการ แล้วก็ตัวนี้คือ standard deviation นะคะ ซึ่งค่าตัวนี้เราสามารถ copy ที่ขวานะคะ กดไปที่ตารางก่อน ขวาเลือก copy แล้วก็สามารถเอาไปวางใน Excel ได้เลย วางตรงนี้ก่อน แล้วก็ copy ค่าที่เราต้องการใช้ออกมานะคะ วางตรงนี้ก็ลบไป ก็จัดให้มันดูสวยงาม ส่วนใหญ่ก็เอาสองตำแหน่งประมาณนี้ ในส่วนของการแปลผลนะคะ เท่าที่ทำวิจัยมา จะมีการแบ่งอยู่สองแบบ ก็คือถ้าค่าเฉลี่ยมากกว่าเท่ากับ สี่จุดสองหนึ่ง ขึ้นไป เราจะจัดให้เขาอยู่ในระดับมากที่สุด และถ้าเกิดว่ามากกว่าเท่ากับ สามจุดสี่หนึ่ง ขึ้นไป ให้อยู่ในระดับมาก โดยที่มากกว่าเท่ากับ สามจุดสี่หนึ่ง เนี่ย ก็จะต้องน้อยกว่า สี่จุดสองหนึ่ง นะคะ ซึ่งอันนี้ อ๋อ และอีกแบบหนึ่งค่ะ ก็คือถ้าค่าเฉลี่ยมากกว่าเท่ากับ สี่จุดห้าศูนย์ ขึ้นไป เป็นมากที่สุด มากกว่าเท่ากับ สามจุดห้าศูนย์ แต่น้อยกว่า สี่จุดห้า ให้เป็นมากนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราอ้างอิง การจัดระดับของใคร อันนี้คือสูตรที่เขียนเอาไว้ เวลาทำอะค่ะ มันก็จะได้แบบ pop up ให้เลยว่าไอ้ค่าเฉลี่ยที่เราทำเนี่ย มันอยู่ในระดับไหนนะคะ เดี๋ยวจะลอง copy ไปอะค่ะ ไปวางที่เซลล์ในการแปลค่าเลย แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องปรับแก้ก็คือตรงนี้ ไอ เอ็น ยี่สิบเจ็ด นี้ไม่ใช่สูตรที่ fix นะคะ แต่มันคือเซลล์ที่อยู่ใน Excel ว่าให้มองที่เซลล์ไหน ซึ่งเราก็จะต้องเปลี่ยนให้มันเป็นเซลล์ที่เป็นค่าเฉลี่ยนะคะ เดี๋ยวจะ copy ไป ไปวางใน Excel นะคะ แล้วก็วางได้เลย อันนี้มันจะขึ้นผิดอยู่ เพราะว่ามันไปเลือกเซลล์ที่ไม่ใช่เซลล์ที่เราต้องการ เราต้องจิ้มไปที่ตัวนี้นะคะ ก็ลากคุมตัว เอ็น ยี่สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็มาจิ้มตรงนี้ ก็จะได้เป็นเซลล์ บี สาม ซึ่งทำอย่างนี้ทุกอันที่มี N แล้วก็ enter อ่ะ เราก็จะรู้แล้วว่าอันเนี้ยมาก ทีนี้ต้องการทำไอ้ที่เหลือทำยังไง ก็คือเอาเมาส์จิ้มไว้ที่ตรงนี้นะคะ เซลล์ ดี สาม แล้วก็มาตรงมุมล่างขวาให้เป็นเครื่องหมายบวก แล้วเราก็กดค้างไว้ แล้วก็ลากลงมาจนถึงบรรทัดสุดท้ายที่เป็นโดยรวมนะคะ เราก็จะพบว่า อ่า ทั้งค่าเฉลี่ยรายด้านแล้วก็รายข้อของความสำเร็จในการทำงานของพนักงานเนี่ยค่ะ มีระดับความคิดเห็นอยู่ในระดับมากทั้งหมดเลย ซึ่งอันนี้ก็ดูได้คร่าวๆ ทีนี้คำถามส่วนใหญ่แล้วค่านี้ล่ะ คืออะไร ไม่ใช้หรอ บอกได้ไหมว่าอะไรมากกว่ากัน อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้คือค่าเฉลี่ยเอาไว้ดูลักษณะของข้อมูล อันนี้ดูได้ว่าข้อไหนมากน้อยกว่ากัน เป็นการเป็นตัวแทนของระดับความคิดเห็น ระดับความพึงพอใจของข้อมูลนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวนี้เอาไว้ดูการกระจายของข้อมูล เอ๊ะ การกระจายคืออะไร การกระจายก็คือถ้าคนเขาตอบคล้ายๆกัน แบบเฮ้ยมันมีความคิดเห็นเหมือนกันน่ะ ค่ามันก็จะน้อย ก็คือไม่ค่อยแตกต่างกันมาก การกระจายก็ต่ำ ค่าเลยน้อย แต่ถ้าความคิดเห็นเหวี่ยงมาก บางคนให้หนึ่ง บางคนให้ห้า มีจำนวนมากๆนะคะ ที่ให้หนึ่งหรือให้ห้า แสดงว่าเขามีความแตกต่างกันมาก ดังนั้นการกระจายของข้อมูลก็มาก ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็เลยสูง อันนี้คือเราบอกได้เท่านี้นะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลในการวิเคราะห์ที่ผ่านมานะคะ ก็บอกได้แล้วว่าข้อคำถามของความสำเร็จในการทำงาน โดยรวมและรายข้อมีลักษณะของข้อมูลเป็นอย่างไร ซึ่งอันนี้เป็นแค่ด้านเดียว ก็คงต้องทำทุกๆด้านเพื่อจะเอามาเทียบกันว่าจากห้าด้านนี้ด้านไหนมากกว่ากัน ก็คือระดับความคิดเห็นหรือระดับความพึงพอใจแล้วแต่แบบสอบถามนะคะว่าด้านไหนมากกว่ากัน รวมถึงต้องทำตัวแปรตามด้วย ซึ่งลักษณะการทำเหมือนกันเลยค่ะ โอเค วันนี้ทุกคนก็น่าจะพอหาค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน รวมถึงรู้จักค่าอื่นๆ เช่น พวกความแปรปรวนค่าสูงสุดค่าต่ำสุดแล้วว่าเลือกยังไงนะคะ เพราะว่ามันอยู่ที่เดียวกันเหมือนที่ได้อธิบายไปแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะที่มาร่วมกันศึกษานะคะ ก็จะพยายามอธิบายให้ได้ละเอียดมากที่สุด ให้เข้าใจมากที่สุดนะคะ ก็มีอะไรก็ติชมกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ